สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันทีเดียวหลังจากที่เศรษฐกิจของรัสเซียนั้นยังคงต้านทานได้อย่างเข้มแข็งต่อมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้พูดในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมเปิดเผยว่าการค้าระหว่างรัสเซียกับจีนหันมาใช้สกุลเงินรูเบิลกับเงินหยวนคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเรียกร้องให้ชาติอื่นๆทำตามในความพยายามลดการพึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐ คำพูดดังกล่าวของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเกิดขึ้นณการประชุมทางไกล summit องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่มีขึ้นโดยที่อินเดียนั้นเป็นเจ้าภาพซึ่งถือเป็นเวทีการประชุมนานาชาติแรกของผู้นำรัสเซียนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กับบรรดากลุ่มนักรบวักเนอร์ที่จะก่อกบฏเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นสนับสนุนการทำข้อตกลงการค้าระหว่างชาติสมาชิกองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ด้วยสกุลเงินท้องถิ่นส่วนหนึ่งในความพยายามบรรเทาผลกระทบจากมาตรการการคว่ำบาตรของตะวันตกที่กำหนดออกมาตามหลังรัสเซียเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามรายงานข่าวของผู้สื่อข่าวนั้นระบุว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินใช้เวทีการประชุมนี้เป็นการส่งสารท้าทายไปยังโลกตะวันตกโดยบอกว่ารัสเซียต้านทานมาตรการการคว่ำบาตรจากภายนอกเหล่านี้ได้ทั้งหมดรวมถึงแรงกดดันและการยั่วยุที่ยังคงก่อตัวขึ้นอย่างไม่เคยมีมาก่อนผู้นำรัสเซียนั้นปรากฏตัวต่อสาธารณะมาแล้วหลายครั้งนับตั้งแต่กลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์ก่อกบฏช่วงสั้นๆในช่วงปลายเดือนมิถุนายนแต่มันถือเป็นครั้งแรกที่เขาถูกพบเห็นอยู่ร่วมกับกลุ่มผู้นำนานาชาติโดยทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินบอกว่าผมอยากขอบคุณสหายของผมจากประเทศต่างๆในองค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ซึ่งแสดงความสนับสนุนการกระทำต่างๆของผู้นำรัสเซียในการปกป้องหลักรัฐธรรมนูญรวมถึงชีวิตและความปลอดภัยของพลเรือนเขาบอกกับที่ประชุมทางไกลจากทางด้านวังเครมลินในกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย ผู้นำรายนี้เผยว่าเวลานี้การทำธุรกรรมทางการค้าระหว่างจีนกับรัสเซียหันมาใช้สกุลเงินรูเบิลกับเงินหยวนคิดเป็นสัดส่วนแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเรียกร้องให้ชาติสมาชิกอื่นๆขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ดำเนินการในวิธีการเดียวกันนี้ ตามรายงานของผู้สื่อข่าวระบุด้วยว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นบ่งชี้ดูเหมือนว่าดอลลาร์สหรัฐไม่ได้รับความสนใจอีกต่อไปแล้วในเกี่ยวกับการค้าขายระหว่างจีนกับรัสเซียนอกจากนี้ปูตินนั้นยังแสดงความยินดีที่เบลารุสพันธมิตรของรัสเซียสมัครเข้าเป็นสมาชิกถาวรขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ในส่วนของนเรนทราโมดีนายกรัฐมนตรีของอินเดียซึ่งเป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้ก็เรียกร้องสมาชิกยกระดับการค้าการเชื่อมต่อและความร่วมมือทางเทคโนโลยีเช่นเดียวกับเรื่องอื่นๆให้มีความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้พาดพิงโดยตรงถึงสงครามในยูเครนหรือท่าทีก้าวร้าวที่มีขึ้นเรื่อยๆของจีนในอินโดแปซิฟิกโดยอินเดียซึ่งมีประวัติศาสตร์ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดจำเป็นต้องเดินทางอยู่บนสมดุลของทางการทูตเนื่องจากว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชาติตะวันตกมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันในช่วงเวลาดังกล่าวความเคลื่อนไหวนี้น่าสนใจมากนะครับเมื่อทางด้านจีนกับรัสเซียนั้นผนึกกำลังลดการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐและหันไปใช้เงินหยวนและเงินรูเบิลในการทำมาค้าขายนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ทางด้านจีนและรัสเซียนั้นกำลังนำเสนอให้กับชาติสมาชิกในความร่วมมือขององค์กรเซี่ยงไฮ้รวมถึงในส่วนของกลุ่มบริกเนี่ยครับหันมาใช้เงินท้องถิ่นมากกว่าการใช้เงินดอลลาร์สหรัฐครับ